ใหญ่30 บาท เด็กเพียง20 บาทเท่านั้นค่ะ นั่งเรือชม
สวัสดีค่ะพบกับจีน่าน้อง Chama นะคะวันนี้เราอยู่ที่ตลาดน้ำอโยธยากันนะคะสวยนะคะเราไปดูบรรยากาศกันเลย Let's go
นั่งเรือชมทิวทัศน์รอบตลาดบาทเด็กเพียง20
200 บาท
บาทเท่านั้นค่ะ นั่งเรือชมทิวทัศน์รอบตลาดน้ำอโยธยาได้นะคะ ผู้ใหญ่30 บาท เด็กเพียง20 บาทเท่านั้นค่ะ นั่งเรือชมทิวทัศน์รอบตลาดน้ำอโยธยาได้นะคะ ผู้ใหญ่30 บาท เด็กนะคะ ผู้ใหญ่30 บาท เด็กเพียง20 บาทเท่านั้นค่ะ นั่งเรือชมทิวทัศน์รอบตลาดน้ำอโยธยาได้นะคะ ผู้ใหญ่เด็กเพียง20 บาทเท่านั้นค่ะ นั่งเรือชมทิวทัศน์รอบตลาดน้ำอโยธยาได้นะคะ ผู้ใหญ่30 บาท เด็กเพียง20 บาทเท่านั้นค่ะ นั่งเรือชมทิวทัศน์รอบตลาดน้ำอโยธยาได้นะคะ หลานดูตอนโตได้นะคะ ถ่ายรูปที่ระลึกที่ตลาดน้ำก่อนได้นะคะใบละ100 บาทค่ะ ไว้ให้ลูกให้หลานดูตอนโตได้นะคะ ถ่ายรูปที่ระลึกที่ตลาดน้ำก่อนได้นะคะใบละ100 บาทค่ะ ไว้ให้ลูกให้หลานดูตอนโตได้นะคะ ถ่ายรูปที่ระลึกที่ตลาดน้ำก่อนได้นะคะใบละ100 บาทค่ะ ไว้ให้ลูกให้หลานดูตอนโตได้นะคะ ถ่ายรูปที่ระลึกที่ตลาดน้ำก่อนได้นะคะใบละ100 บาทค่ะ ไว้ให้ลูกให้หลานดูตอนโตได้นะคะ ถ่ายรูปที่ระลึกที่ตลาดน้ำก่อนได้นะคะใบละ100 บาทค่ะ ไว้ให้ลูกให้หลานดูตอนโตได้นะคะ
ทางเข้าด้านล่างเดินตรงมาได้เลยนะคะ บ้านนมปลาคาร์ฟก่อนได้ค่ะคนละ3 ขวด50ค่ะ ทางเข้าด้านล่างเดินตรงมาได้เลยนะคะ บ้านนมปลาคาร์ฟก่อนได้ค่ะคนละ20 3 ขวด50ค่ะ ทางเข้าด้านล่างเดินตรงมาได้เลยนะคะ บ้านนมปลาคาร์ฟก่อนได้ค่ะคนละ20 3 ขวด50ค่ะ ทางเข้าด้านล่างเดินตรงมาได้เลยนะคะ บ้านเราปลาคาร์ฟบ่อทองค่ะสวัสดีค่ะ
บาทเท่านั้นค่ะ นั่งเรือชมทิวทัศน์รอบตลาดน้ำอโยธยาได้นะคะ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ในช่อง YouTube Channel น้องชมายด้วยค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย